มาแล้วครับแพ็คที่หลายคนรอคอยครับผมฟูทีมชาติไทยครับ ซ้ำไปครับ และนี่คือแพ็คทีมชาติไทยตัวแรกสุดครับผม จะเป็นใครครับมาลุ้นกัน ชนะทิพย์เพอตัวแรก ปึ๊บสองดาวเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ เบอร์สิบเจ็ด เป็น สุพนัทเหมือนตาครับผม
ปณฉัตร
เอาแล
ปารินพงศ์สมทบ้ทุนมาม่าเดือนนี้
ว เฮ้ยถือว่าโอเคถือว่าซ้ำไปครับ และนี่คือแพ็คฟีเจอร์ทีมชาติไทยตัวที่สองครับ จะเป็นใครครับมาลุ้นกัน ปึ๊บ ชิงสามดาวแล้วเอาเลยครับ ชนะทิพย์หรือเปล่าเบอร์สิบ หน้าแบบนี้และเขาก็คือ ธีรศิลป์แดงดา โอ้โหอย่างเถื่อน ซ้ำไปครับผมชนาทิพย์ต้องสี่ดาวครับ เอาเลยครับ การ์ดทีมชาติไทยตัวสุดท้ายของ การเปิดฟรีครับ ฝืบ สามดาวครับ อาจงั้นต้องลุ้นทีละทอนเลยครับเบอร์เจ็ดครับผม ไปทางด้านของ สุภโชคสารชาติครับผมโอ้โหมาทั้งพี่ทั้งน้องเลย โอ้แจ่มเลยครับแบบนี้ นะครับสุภโชคสารชาติ ยกข้ามาตรงนี้ธีรศิลป์หวดยิงโอ้โหติดบล็อกครับ โอ้บนเสาไกลครับตรงนี้ ชนะทิพย์เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ โอ้โหเมสซี่เจครับ ยิงขึ้นนำให้ทีมชาติไทยไปก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ดูภาพช้าครับจังหวะนี้เคลียร์ไม่ขาดครับแตะหนึ่งทีเข้าขวาแล้วซัดหายครับชนะทิพย์ เอ้ยเอ้ยยังได้อยู่ไป ฮึบ ยิงอัดเลยแล้วสองศูนย์ครับ เรียบร้อยครับธีรทรบุญมาทัน โอ้โหจัดไปฮะ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับ เตียบไขว้ต่อแล้วธีรทรครับ ไม่มีมุมก็ยิงซัดเข้าไปเลยครับ เสียงผมเบาใช่ไหมได้ยินเสียงผมบ้างเมื่อกี้ รีวิวชนะทิพย์หน่อยครับพิธิวัฒน์
Increíble, casi con displicencia.
เจอเสียบเจอเสียบ เก่งดีชนาทิพย์อ่ะ
Will be one minute added time.
เอ้ยไม่ล้มอ่ะ แหวกอ่ะแหวกอ่ะเอ้ยเจอเสียบฟาวจาน โอ้ยรีบเป่าจังอ่ะ โอ้โหไปครับสองศูนย์ครับ อู้ผิวมาก เออรับได้ครับสวยศิวรักษ์เดี๋ยวทีมจาน เฮ้ยจานโกงแล้วอู้ดาก้ายิงติดเซฟ ไม่หมูนะครับทีมชาติไทยไม่หมูนะ
Para reaccionar ante ese remate que iba muy bien colocado. Tiene el objetivo principal casi asegurado.
ไปแล้วไปแล้วชนาทิพย์หลุด
Que ya no quiere arriesgar.
โอ้ติดเซฟ อีกทีหนึ่งโอ้โหชนออกหลังไปครับ ได้เตะมุมครับลูกนี้เอาละครับ เออโอ้ยิงติดบล็อก ถือสองโดนจับอีกทีแล้วยิงสวนเข้าไปติดบล็อกอีกทีชนาทิพย์ยกข้ามมาตรงนี้เสาสองโขกเรียบร้อยครับสามศูนย์ โอ้โหมาเลยครับ สุพนัทเหมือนตาผมรออยู่เสาสองครับโอ้โหแล้วประสานงานกันระหว่างชนาทิพย์กับสุพนัท เขี่ยไม่ขาดอีกแล้วครับตรงนี้ยิงอัดไปติดบล็อกครับแล้วชนาทิพย์ยกมาเสาสองนี่ครับผลโขก เสียบมุมเข้าไปเลยครับ นี่บรรจงปั่นโค้งๆครับแล้วสุพนัทครับเทคตัวมงเข้าไปครับลี่โรดิเกส ปั่นอะไรไม่รู้จักสิวรักษ์กับเพื่อนยิงทีสิวรักษ์รู้จักกับเปล่า <laughs> อย่างเหนียว โอ้ยจานโอ้โหใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง <laughs> ใช้ดีมากครับนี่ไงชนาทิพย์เนี่ยแหละ นี่ล็อกก็หลงเหลี่ยมก็เสียบไปเลยครับ เออโขกอูติเซฟแล้วซ้ำอีกที ออกหลังครับโอ้โหเป็น นักเตะอินโดครับ ยกขึ้นหน้าเลยครับแล้วมาครับ
There will be three minutes
คาฮิม
time.
คาฮิมกระชากกระชากแล้วตรงนี้ข้างในโค้งๆแล้วลึกเกินครับออกหลัง โอ้เปิดแล้วปิ้นออกไปครับเอาแล้วจ่ายไม่ดี เอ้ยชนาทิพย์ตัวชนจานโอเคเรียกฟาวครับ เอาแล้ว เรียกฟาวแบบนี้ดูครับกฤษดากาแมนครับ ทำฟาวชนาทิพย์ก็โอ้โหจนกระเด็นเลย คิดว่ากันอยู่เหรอเพื่อน ธีรทรนะให้ส่งก็ให้ โอ้โห โอ้ธีรทรครับ มาอีกแล้วครับฟรีคิก โอ้เดอะบอยเซ็งเลยครับลูกนี้โอ้โหไปกันแล้วครับแต่กันไม่ได้ครับ ดูจังหวะลากเท้าแล้วนี่ครับมุมดิกครับธีรทร ใครว่าสวยหัวใจรัวๆครับตรงนี้ ฟาบเข้าไปครับแล้วฟับเขาให้ครับธีรทรครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ จบเกมครับเรียบร้อยเป็น Mutis Channel full ทีมชาติไทยฮะชนะฟิล์มซอรี่ full ทีมชาติไทยไปได้ครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับผม และ Man of the Match จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเขาคนนี้ครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ โอกาสยิงสิบสองเขากรอบแปดเป็นสี่ประตูครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ